ลงไปเลย แล้วก็ใส่นี่เลยจ้า ชะอม ใส่ลงไปโลด หอมแซ่บ ตำเครื่องแกงค่ะพี่น้องค่ะ มีตะไคร้ มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริก ใส่ข้าวเบือลงไปตำค่ะ ข้าวเบือหมายถึงข้าวที่แช่เนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวสารแช่ค่ะพี่น้องค่ะ สูตรแกงหน่อไม้สาวเดือน แกงโตะค่ะ แช่ข้าวเหนียวให้อ่อน แล้วก็มาตำค่ะพี่น้องค่ะ ขวดลง ขวดลง ตำข้าวเหนียวใส่พวกพริกแกงค่ะพี่น้อง จะไปแกงเนาะ อันนี้เป็นข้าวสารแช่แข็ง ตำใส่ ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ ข้าวเหนียว เครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะ มีหน่อไม้ มีเห็ดผึ้งหวานเนาะ มีบวบ มีเครื่องเคียงกับตะไคร้ แล้วก็นี่ค่ะ ผักเครื่องเคียงก็จะมีชะอม แล้วก็ต้นหอมค่ะพี่น้องค่ะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำใบย่านางที่สาวเดือนเอามาจากบ้าน แล้วคั้นใส่ตู้เย็นใส่ถุงไว้เป็นถุงเป็นถุงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอามาละลายแบบนี้ เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกแกงที่เราตำลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเลยจ้ะ ปรุงรสตามใจปากเนาะ ปลาร้า เราใส่ไปก่อน อย่างละทัพพีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำปลา ทัพพี ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไป น้ำเริ่มเดือด เดือดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เห็ดลงไปก่อนเลย จะได้สุกเนาะ เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ปีนี้ค่ะ แต่ว่าสาวเดือนใส่ตู้ไว้ เพราะอะไร ไว้แกงกินค่ะ ก็ใส่บวบลงไปพร้อมกันเลย ใส่หน่อไม้ลงไปเลย อันขาวๆ นั้นเป็นหอมนะคะเด้อ หัวหอม ใส่ให้หวานนิดนึง ก็คน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานค่ะ สูตรคนไกลบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ทุกอย่างใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราก็ใส่นี่เลย อันนี้เป็นต้นหอมมาจากสวนนะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยจ้า ชะอม ใส่ลงไปโลด หอมแซ่บ โอ้ เดือดดีจังเลย หม้อข่อยเดือดดีแท้ เดือดดีเดือดดี ต้องต้มโดนค่ะพี่น้อง ทุกอย่างมันสุกแล้วนะเห็ดแล้วก็สุกเร็วด้วยค่ะเห็ดผึ้งหวานสุกเร็ว มาแล้วจ้าแซ่บๆน้ำข่อยแบบที่นี้ แซ่บบ่ กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงกับสาวเดือนเด้อมาค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานค่ะพี่น้องค่ะ ผึ้งหวาน